สวัสดีครับ วันนี้ผมเจ๋งอมตะนะครับ สมาคมฟุตบอล ngachangdum อมตะยูไนเต็ดวันนี้ผมอยู่ที่ลาดพร้าวซอยโพแก้วของสมาคมฟุตบอลอาวุโสทีมชาติไทยของอาจารย์เทพิทักษ์จันทร์สุเทพ วันนี้ต้อง มาสร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เปลี่ยน ชุดการแข่งขันของ ปี 2020-22 นะครับ ก็คือสีที่เราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณและก็ผู้ให้การสนับสนุนของสมาคมก็คือบริษัทเต็นท์รถ9 Perfect Car นะครับ ก็วันนี้ก็ส่งน้องกวางนะครับผู้การแสนสวยมาอยู่กับเราที่นี่นะครับ ก็ขอเชิญ แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพัชราทิพยเสนานะคะ หรือที่รู้จักกันในนามของมาดามทรายนะคะ วันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณผู้ สนับสนุนที่ใจดีนะคะแล้วก็เข้าร่วมในการที่จะให้นักเตะนักฟุตบอลของเรานะคะ มีน้ำดื่มในระหว่างการแข่งขันค่ะ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำคุณกวางนะคะ สวัสดีค่ะคุณกวาง
สวัสดีค่ะ กวางนะคะ จาก9 Perfect Car ค่ะ เรารับซื้อขายรถยนต์มือสองค่ะ
ค่ะ คุณกวางค่ะไม่ทราบว่า9 Perfect Car เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะของเรามี 2 สาขานะคะค่ะ สาขาแรกก็คือชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะค่ะ สาขาที่ 2 เอกชัยบางบอน คือมีทั้งกรุงเทพและก็นนทบุรี ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย
แล้วมีเพจหรือมี Facebook ไหมคะในการติดต่อทางออนไลน์ค่ะ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ ก็คือ9 Perfect Car ได้เลยพิมพ์ชื่อภาษาไทยใช่เข้าไปใน
แค่คีย์
Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google
ค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดผู้บริหารยังหน้าตาดีและใจดีขนาดนี้เลย ถ้าใครไม่ไปกรุงเทพใครไม่อยู่ใกล้ๆในละแวกนั้นก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้าไปชมรถได้นะคะวันนี้ขอสัมภาษณ์คุณกวางนิดนึงค่ะในฐานะที่เป็นผู้หญิงเนาะแล้วส่วนใหญ่อะนักฟุตบอลเราก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะหน้าตาแมนๆดูบึกๆอึนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทราบว่าคุณกวางรู้สึกยังไงที่ได้เข้ามาช่วยสนับสนุนกับทางสมาคมคะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะกวางก็เป็นตัวแทนของ9 Perfect Car เลยละกันเนาะ เพราะว่าเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาอาสาพวกเรายินดี เพราะว่าเพื่อช่วยเหลือสังคมตอบแทนสังคม พวกเรายินดี
ค่ะขอบพระคุณมากในน้ำใจนะคะ และที่สำคัญเนาะขอให้สิ่งใด ๆ ที่คุณกวางควรจะได้รับนะคะก็ขอให้ได้ทุกอย่างตามที่หวังทีนี้เคยถามนิดนึงสิคะว่าวันนี้ได้เข้ามาสัมผัสกับพี่ๆนักฟุตบอลท่านประธานก็ดีรวมถึงคุณชัดรวมถึงคุณทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ๆนักฟุตบอลรู้สึก ทีมเราเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจคือพอเข้ามาปุ๊บก็ มีความพร้อมเรียบร้อยแล้วเราก็เป็นผู้สนับสนุนเราก็รู้สึกดีใจว่า เราช่วยเหลือสังคมแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะยังไงก็ต้องเรียนแจ้งก่อนนะคะว่า ก่อนหน้านี้เราเป็นแค่ชมรมเล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้เนื่องจากเราก็ดำเนินการดูแลนักฟุตบอลแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเพื่อสาธารณภัยมาค่อนข้างเยอะจนตอนนี้เราผ่านมาระยะเวลา 5 ปีแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะต้องขอบคุณท่านประธานเจ๋งที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ที่จะมุ่งมั่ นะบากบั่นในการที่จะทำให้สมาคมเนี้ยเติบโตขึ้นไปอีก ยังไงทรายก็ต้องขอบพระคุณคุณกวางนะคะ ที่ให้โอกาสก็เรียนเชิญนะคะ
เจอกันค่ะยินดีค่ะยินดี
ยังไงเราอาจจะได้เห็นหน้าค่าตาคุณกวางมากขึ้นนะคะทุกคน
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ยังไงทรายขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะ